อันน้ำบ่ไหล โทรบอกพระแจกมาเบิ่งน้ำนะ พระแจกอยู่บ้าน หน้าสวรรค์บ่ไกลดอก ต่อน้ำออกมันเข้าทาง รอบทางคุณก็เจ้าก็ลากสายยางยาก ต่อพัดร้อนหลาย ต่อเข้าไป เฮ็ดเป็นสติงเกอร์รอบไปก็ได้ตัว รังสีมัน กดแห่งเดียวได้ทั่ววัด น้ำขึ้นถังหั่นมันถังต่ำก็เอาขึ้นสูงอีกก็น้อยไกลตัว สูงขึ้นสูงสูง ตามกกไม้ใหญ่ จักต้นใหญ่เนี่ยโอ้ยมันเป็นตะมันเลย เราเบิ่ง สิถ่วมกุฏิน้อย ท่านพ่อเรียนกันเอาปุ๋ยแล้วก็ปล่อยน้ำใส่ คนละกุฏคนละแถวคนละแถวไหม ผู้ใดมือเย็นผู้ใดใจเย็นกกไม้ก็งามแล้ว ผู้ใดใจร้อนผู้ใดชอบตัดกกไม้ก็ใหญ่บ่แล้ว บ้านของพระพุทธเจ้าก็ กกไม้ ปลูกบ้านของพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติธรรมนะ ขี้คร้านภาวนาขี้เกียจภาวนา ขี้รุ่น กกไม้ใหญ่ก็ แขนกด ใต้ต้นไม้คือพระพุทธเจ้าของโลกมันสิต่างกันกับอยู่กุฏิบ่เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้อยู่ต้นไม้เด้ เฮาสิตรัสรู้ปราสาทราชวังมันสิคือบ่ เดี๋ยวก็ฮ้อนพัดลมมา พัดลมบ่ถึงใจแอร์มาพุ่นเห็นบ่ล่ะ มันสิหนีจากของหมู่นี้ได้บ่ล่ะ หรือบ่เสียว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้าสิบ่มาเกิดอีก หรืออยากเกิดอยู่ หรือทำท่าเฮ็ดกระตอบเล่นไปนอนแข่งกันติ บอกแล้วไปเฮ็ดกระตอบแล้วให้ต้องนั่ง สถานที่นั่งปฏิบัติธรรมบ่แม่นพระพุทธเจ้าสอนให้ไปยามตายแล้วจึงไปเห็นสวรรค์นิพพานเด้ สอนได้เบิ่งปัจจุบันก็เห็นปัจจุบันก็ฮู้ปัจจุบัน ว่า สวดมันก็มีแต่เทศทั้งนั้นน่ะ ได้เว้าแนวอื่นดอก สวดหมดมื้อเท่าค่ำกันว่าเขามาสำระซักฟอกใจตัวนี้ก็คือเก่า มันเป็นสัญญารู้จักว่าคือความจำได้ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้บ่ได้ตรัสรู้ด้วยสัญญาเด้ ปัญญาเด้ รู้ แจ้งโลกเฮ็ดจังได๋สิรู้แจ้งโลกโลกก้อนน้อยๆของเฮานี่บ่ต้องว่าโลกหมดทั้งโลกนี่ดอก นี่ก็โลกก้อนหนึ่งนี่มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ มีใจโลกมันก็มันหมุนอยู่ตั้งแต่เดียวโลกนี่ โลก หมุนรอบดวงอาทิตย์ น่ะตามหลักอย่าง วิทยาศาสตร์เขาเจ้าโหราศาสตร์เขาเจ้า บ่มันดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกเด้ เอียงไปเอียงไปเอียงไปหมุนไปทีละเล็กทีละน้อยเด้ นะอันนี้คือใจของเฮาคือกันร่างกายหมุนไปแล้วก็เฒ่าก็แก่ นะความตายของเรามันเที่ยงแล้วก็เข้าไปหันแล้วอยู่ด้วยสุขโตบ่ได้เดือดร้อนอันใด เฮ็ดหยังก็บ่ได้เดือดร้อน นะเฮ็ดหยังก็มีแต่ภาวนาหมด นั่นน่ะท้าวสีทน นำนางมโนรานำใจ ไปท่านอยู่ใส่น้ำอยู่เฟื่องผู้เงินผู้ทองเอาให้ท่านใจของเจ้าของมึงดู ว่ามันไปอยู่ใส่ ก็เจ้าไป ม่นไปเทศมันเป็นพิธีกรรม นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มาเทศประจำ ทุกอาทิตย์ทุกวันพระปุ่น พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้เพราะการฟังเทศน์ป่ะล่ะ ฟังเทศน์อยู่ในหัวใจ เลยเป็นประเพณีไปถึงนี้บัดนี้ได้ฟังเทศน์ว่าได้บุญแต่ได้บัด โอ้ย ฟังแล้วบ่เฮ็ดเอาบัดยามกินข้าวนี่ฟังแล้วชาติหน้าจังสิไปกินบ่ <coughs> ฟังเสียงพระพุทธเจ้า มาเทศน์แต่ใดพระเจ้า อยู่ใกล้ข้างพระพุทธเจ้าปานใดเพิ่นเทศน์ดูปานใดก็คือเก่าน่ะ มันบ่เฮ็ดเอา ก็คือบอกกินข้าวกินข้าวเขาบ่กินเขาสิจักอิ่มจักเสียบ่จักรสชาติอาหารบ่ล่ะ บัดอาหารใจมึงดูบัดแนวบ่ได้ซื้อซ้ำ ง่ายบ่เบิ่งลมเข้าลมออก คนนอกมักยาก นั่นแหละคนนอกมักยาก พยายามค้นหาอยู่นี่จะไปค้นบนอื่น เขานั่งแล้วก็ค้นอยู่ในตัวเฮานี่ นั่นแหละ ดึงเข้ามา วัดดึงเข้ามาอยู่ในวัดบ่ให้ออกนอกวัดไป ดึงเข้ามาในกุฏดึงเข้ามาในกฎ เข้าในกฎแล้วดึงเข้ามาอยู่ในกายาคตาสติภาวนาเด้ มาอยู่ในร่างกายไล่ลงไปแม่ กำหนดสติรู้ ตามสวดไป เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมันมีอย่างแม้ไล่อยู่นี่จะเป็นจังได ผู้ใดจะมาจมมาด่า มันเป็นกิเลสแหละว่าขี้ข้าน <laughs> ซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาด นั่นแหละเครื่องซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาดก็คือกายาคตาสติภาวนาเนี่ย มาจากไหนล่ะที่จะมี ปัญญาพิจารณาตัวนี้จากสมาธิ นั่นจึงได้เน้นหนักว่ามีแนวใดคนนอกขาดการทำสมาธิ นั่นก็มีสมาธิก็มีปัญญานั่นก็อยู่ในนี้แล้ว มันว่าสมาธิปัญญาอยู่กับการฟังนี่การไปเฮ็ดเอาเด้ นั่น ตั้งใจ เบิ่งอยู่นี่โอ้ยมันสนุกสนุกสนุกมากกาย นั่น ม้างมันออกเด้แต่ละอันแต่ละแนวแนวยึดแนวถือแนวง่วงแนวอะไร มันจะไปหูว่า ตัดภพตัดชาติยามใดกันบ่ฮู้ปัจจุบันนังจะโยธัมมังปัจจุบันนี้ ใจอยู่ที่ไหนใจตัดได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็ค้นมันอยู่หันเลย จังได้บอกไว้ออกพรรษาแล้วห้ามคุยกันอย่าว่าเด้อผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรม เข้าสมาธิ อยู่สั่น ให้พยายามเน้นหนักพวกกลุ่มพวกอันใดก็เบิ่งนั่นล่ะ มาครบหมดบ่ มาซอยพระเจ้าพระสงฆ์คำภาวนา ภาวนาตนเพื่อใช้พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขัดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งอันใดตัว เรียกร้องใช้ ได้ตลอดกาล แต่เรียกร้องใช้แล้วเนี่ยมันหก เอาหญ้าไปงูเอากล้วยในผูกล่องจ้องอื่นมันไล่งบงับยุกกับพ่อเบิ้งมันติ ก็ได้ประโยชน์สองทางหนึ่งช่วยต้นไม้สองทำให้วัดสะอาดสาม งัวก็ได้กินหญ้า มันก็อยู่น้ำสบายเป็นต้น ทั้งข้างกุฏิหลังเก่าผมโอ้ย เด็กน้อยเอาต้นไม้กกกุงมาอีก 200-300 มาเอิดวัดป่ากุง ทั้งแม่ขาวทั้งบ้านกอกับเบิ้งนะผู้ใดไปอยู่ มันเป็นเดินเป็นเดินอยู่น้ำมัน เพราะฉะนั้นเห็นไม้ขอนไม้มานึ่งพึ่งเพื่อ ยกไปทางเก่า ขอนไม้ที่ใส่ยกไปไปทางเดียวกัน บอก คุณแจ็คมา เป็นหมู่หลายองค์กับหมู่มานำมายกขอนไม้ไปร่วมกันไว้เขาเจ้าไปปลูกก็ไม้ตัว ขอนไม้ถิ่มมานึ่งพึ่งพืชอยู่ตัว <coughs> หกหลาย ระวังมันเคี้ยว เคี้ยวไม้อ้อมหัวหมด เคี้ยวหุนแปมัน ขึ้นนำหัว หนามบักตับอยู่ไส มันก็ดึงลง หักหมด งานหมดโลด มันก็บ่รักษายากส่ำนี้ล่ะ ดึงออกจากขี้ดินซะลงก็ไปจ้อยเด้ กกไม้ เคี้ยวหุนแปบ่ได้ประโยชน์ มีแต่คัน ถืกเนื้อหนังมังสังคนก็เป็นตุ่มเป็นหยังขึ้นมา ว่าไงสอยตะกี้ โอ้ย ผู้เดียวก็ยังกุ้มวัดกุ้มวาเนาะ พระเจ้าประสงค์ไปบิณฑบาต ได้ยอดผักขี้เหล็กมาแล้ว มันจะแสงมันกอ มีดขัดแอว หนามจนลงทางแขวนหมด ทุกมื้อนี่มีแต่มือขัดหลัง <laughs> มือเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่เป็นซ้ำ เล่นแต่โทรศัพท์เป็นน่ะ เอ้ย เป็นตาหน่ายแท้น้อ เดี๋ยวว่า